ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เรื่องราวที่นำมาแชร์กันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประสบการณ์ในการไปเรียนมหาวิทยาลัยที่ประเทศมาเลเซียนะคะ ซึ่งจากเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ มีการแชร์ประสบการณ์ในการไปเรียนช่วงมัธยมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็หากใครต้องการรับชมรับฟังนะคะ สามารถตามไปได้ที่คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะใส่เป็นลิงก์ไว้ให้ใน description นะคะ ก็สำหรับเรื่องราวที่จะมาแชร์กันในคลิปนี้เนาะ ก็จะเป็นเรื่องราวใน part ของมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นระดับปริญญาตรีเนาะ ก็คลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงทั้งการสมัครเรียนยังไงนะคะ จบจากไทยเนี่ยสามารถมาเรียนที่นี่ได้ไหม ต้องทำยังไงบ้าง มีการสอบอะไรหรือเปล่านะคะ รวมถึงการแชร์ประสบการณ์ในส่วนของคณะที่เราได้เลือกเรียนด้วยเนาะ แล้วก็จะมีการพูดถึงสังคมนะคะ ในการเรียนในมหาวิทยาลัยที่นี่เนาะ แล้วก็รวมถึงเรื่องฝึกงานด้วยนะ แล้วก็ขอบอกทุกคนไว้ก่อนนะตรงนี้เลยนะคะว่าประสบการณ์ตรงนี้เนาะจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเราเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะเป็นประสบการณ์ที่เราได้ไปเรียนในมหาวิทยาลัย ยู โอ ดับเบิลยู นะคะ หรือว่า ยู โอ ดับเบิลยู University College นะคะ หรือชื่อเก่าก็คือ เค ดี ยู University College นะคะ ซึ่งแคมปัสนะคะ หรือว่าสาขาที่เราไปเรียนเนี่ยจะอยู่ในรัฐปีนังเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เรานำมาแชร์กันในวันนี้เนาะจะเป็นของมหาวิทยาลัยนี้เท่านั้นนะคะ หากเป็นมหาวิทยาลัยอื่นก็อาจจะมีเงื่อนไขนะคะ หรือว่าข้อแตกต่างตามแต่ละ สถาบันนะคะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับทุกๆคนเลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จบจากที่ไทยสามารถมาเรียนต่อมหาวิทยาลัยในประเทศมาเลเซียได้ไหม ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสามารถทำได้นะ โดยที่เบื้องต้นนะคะ ทางมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะขอเป็นผลการเรียนนะ จาก ในช่วงของม.ปลายนะคะ ซึ่งจะเป็นคะแนนจากม สี่ จนถึงม หก เลยเนาะ ซึ่งเราก็จะต้องไปแปลเอกสารต่างๆตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ และสำหรับมหาลัยที่เราได้เข้าเรียนนะคะ เด็กต่างชาตินะคะ ทุกๆคนเลยนะ ก็จะต้องมาสอบนะคะ เป็นข้อสอบภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อวัดระดับความรู้ความเข้าใจในภาษานะคะ ซึ่งข้อสอบตรงนี้นะคะ จะเป็นข้อสอบจากทางมหาวิทยาลัยเองเนาะ โดยข้อสอบตรงนี้นะคะ มหาวิทยาลัยก็จะมีการแบ่งเป็น สี่ part หลักๆนะคะ หนึ่งก็คือ grammar นะคะ listening reading writing นะคะ โดย สี่ หัวข้อหลักๆนี้นะคะ เฉลี่ยรวมกันแล้วจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยนะ ก็ได้มีเกณฑ์นะคะ จะต้องทำให้ได้ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ถึงจะสามารถเข้าเรียนในคณะที่เราได้เลือกไว้นะคะ หรือว่าเป็นคณะที่เราต้องการเรียนนั่นเองนะ แต่ว่าหากมีการสอบแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ถึงเกณฑ์ที่ทางมหาลัยได้ตั้งไว้เนาะ ตรงนี้นะคะจำเป็นที่จะต้องไปเรียนปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษก่อนนะคะ โดยคอร์สที่สั้นที่สุดของมหาวิทยาลัยนะ จะอยู่ที่ สี่ เดือนนะคะ แต่ว่านานที่สุดเนี่ยก็จะนานถึง หนึ่ง ปีได้เลยนะ ทั้งนี้นะคะ การเรียนปรับพื้นฐานตรงนี้จะขึ้นอยู่กับคะแนนสอบที่เราได้สอบวัดระดับไปเมื่อสักครู่ด้วยนะ ว่าเราอยู่ในเกณฑ์หรือว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลาในการเรียนตรงนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสำหรับเรานะคะ เราได้ทำข้อสอบผ่านเกณฑ์ทางมหาลัยเนาะ เราจึงได้เรียนในคณะที่เราได้เลือกไว้เลยนะคะ ไม่ได้เรียนเป็นปรับพื้นฐานภาษาตรงนี้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้นะคะ เราอาจจะ ไม่ได้แน่นมากนะ แต่ว่าตามที่เราได้เคยไปถามน้องๆนะคะ ที่ได้เรียนปรับพื้นฐานก่อนนะคะ เขาก็บอกว่า ตัวปรับพื้นฐานตรงนี้นะคะ ก็จะเรียนเป็นในส่วนของทั้ง grammar นะคะ แต่ว่าจะมีการเน้นทางด้าน communication นะคะ หรือว่าการสื่อสารเนาะ เพราะว่า อย่างในคลาสนะคะ ก็อาจจะมีการระบุคำคำหนึ่งนะคะ เป็นหัวข้อขึ้นมาในแต่ละวันนะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ ในชั้นผลัดกันขึ้นมาพูด เกี่ยวกับคำคำนั้นนะคะ ให้เป็นเรื่องราวอาจจะมาจากประสบการณ์ที่เราเผชิญนะคะ หรือเป็นการเล่านิทานนะ รวมถึงในชั้นเรียนนะคะ ก็จะมีการทำละครสั้นด้วยเนาะ ให้เราได้ฝึกฝนนะคะ ในการสื่อสารกับคนอื่นๆนะคะ แต่ในด้านทฤษฎีนะคะ ทั้ง grammar reading หรือว่า writing นะคะ ก็จะอยู่ในการเรียนปรับพื้นฐานนี้ด้วยนะ ซึ่งการเรียนปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมุ่งเน้นไปที่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะ ก็ไม่ได้มีวิชาอื่นๆเสริมเข้ามานะ แล้วก็หลังจากที่เรียนจบคอร์สนะคะ ก็จะมีการสอบวัดระดับอีกครั้งนะคะ หากผ่านเนี่ยก็สามารถเข้าไปเรียนในส่วนของคณะที่เลือกไว้ได้เลยนะคะ หลังจากทดสอบภาษาอังกฤษผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางมหาวิทยาลัยก็จะมาไล่ดูนะคะ รายวิชาต่างๆตามผลสอบของเราเลยนะ ว่าเราเนี่ยมีคุณสมบัติเพียงพอในการเข้าคณะที่เราต้องการได้หรือไม่นะคะ ซึ่งในจุดๆนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ ว่าแต่ละคนได้เลือกคณะอะไรไว้บ้างนะคะ ทางมหาลัยนะคะก็จะแนะนำทั้งคอร์สการเรียนนะคะ ว่า มีรายวิชาอะไรบ้างนะที่เราจะต้องเรียน ณ ตรงนี้นะคะต้องขอบอกทุกคนไว้นิดนึงเนาะว่าระบบการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยของประเทศมาเลเซียนะคะ จะมีการแบ่งเป็น Diploma แล้วก็ Degree นะคะ ซึ่งในตรงนี้เนาะ Diploma ก็จะเทียบเท่ากับอนุปริญญานะคะ ซึ่งจะมีการเรียนการสอนประมาณ สอง ปีครึ่งนะคะ และในส่วนของ Degree นะคะ หรือว่าเทียบเท่าปริญญาตรีนั่นเองนะ ก็จะมีการเรียนตั้งแต่ สอง ปีขึ้นไปนะคะ แต่โดยปกติอาจจะใช้เวลา สามถึงสี่ ปีนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคณะที่เราได้เลือกเรียนนะคะ ซึ่งโดยปกตินักเรียนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเรียนในส่วนของ Diploma ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยขึ้นไปในส่วนของตัว Degree เนาะ ในส่วนของเรานะคะ เราได้เลือกคณะในส่วนของ Diploma เป็น Creative Media Design นะคะ ซึ่งก็จะเป็นคณะเกี่ยวกับการออกแบบนะคะ ซึ่งจะรวมถึงการออกแบบ Animation ด้วยนะคะ รวมถึงสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ การทำเว็บไซต์นะคะ ซึ่งเราเลือกคณะนี้จากความชอบของเรานะ เราชอบศิลปะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชอบแอนิเมชันด้วยนะคะ ก็เลยอยากไปเรียนรู้ในตรงนี้เนาะ และในส่วนของน้องสาวของเรานะคะ ตอน Diploma เนี่ยน้องสาวได้เลือกเป็น Hospitality นะคะ หรือว่าก็คือสาขาการโรงแรมนั่นเองเนาะ ณ ตอนนี้นะคะเราก็จะขอไปในส่วนของ Diploma ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆไล่เรียงไปจนถึง Degree นะคะ เอาละค่ะทุกคนมาถึงตรงนี้นะ เราก็ขอให้ทุกคนได้เห็นหน้าเห็นตามหาวิทยาลัยที่เราได้เลือกไปเรียนนะคะ ซึ่งก็คือ ยู โอ ดับเบิลยู นั่นเองนะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นตามภาพเลยเนาะ มหาวิทยาลัยที่นี่นะคะ ก็จะไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเกาะปีนังเนี่ยก็ไม่ได้มีพื้นที่เยอะเนาะ รวมถึงนะคะ มหาวิทยาลัยที่นี่เนี่ย จะไม่ได้มีตึกหลักอันนี้อันเดียวนะคะ บางมหาวิทยาลัยก็จะมีตึกย่อยๆนะคะ ไปอยู่ในรอบๆเกาะเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเรียนคณะอะไรนะคะ หรือว่ากำลังเรียนวิชาอะไรอยู่นะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ณตอนนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นที่รับส่งนะคะ หรือว่าที่ที่ เราเนี่ยจะมานั่งรอรถนะคะ ซึ่งตัวของ เค ดี ยู เองเนี่ยก็จะมีลานกว้างๆนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพเนาะ ก็สามารถมานั่งรอรถนะคะ หรือว่ามานั่งทำรายงานเพลินๆก็ได้นะ โดยปกติแล้วนะคะ ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะ ในการจัดอีเวนต์ต่างๆด้วยนะคะ อีเวนต์ของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีค่อนข้างหลากหลายนะคะ เพราะแล้วแต่คณะต่างๆที่เขามีแคมเปญจะจัดด้วยนะคะ อย่างเราเนี่ยเรียนคณะศิลปะนะคะ เป็นออกแบบ ก็จะมีการออกบูธนะคะ ทั้งขายของนะคะ หรือว่ามีการเอ่อ paint เป็น body paint นะคะ หรือว่าในช่วงฮาโลวีนนะคะ ก็จะมีการจัดอีเวนต์ฮาโลวีน อย่างเช่นพวกบ้านผีสิงนะคะ อันนี้ก็มีเหมือนกันเนาะ ต่อมานะคะที่ทุกคนได้เห็นอยู่ในภาพณตอนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะคะที่ทุกคนก่อนที่จะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ จะต้องเข้ามาห้องนี้นะคะ เนื่องจากว่าห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่เรามาคุยเกี่ยวกับคอร์สเรียนต่างๆนะคะ คณะที่เราต้องการที่จะมาเรียนนะ เราก็จะรู้เกี่ยวกับทั้งค่าเทอมนะคะ รายวิชาที่จะเรียนในปีนั้นๆเนาะ อ๋อแล้วก็เราลืมบอกไปนะคะว่าการเข้ามหาวิทยาลัยที่นี่นะคะ ก็ไม่ได้มีการสอบสัมภาษณ์อะไรนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการพูดคุยนะคะกับเจ้าหน้าที่ของทางมหาวิทยาลัยเลยเนาะสำหรับ ความชอบแล้วก็ ความสนใจต่างๆนะคะ ว่าเรามีความชอบความสนใจเนี่ยตรงกับคณะที่เราอยากเรียนหรือเปล่านะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของทางมหาวิทยาลัยนะ ก็จะช่วยแนะแนวแล้วก็แนะนำเรานะคะ ให้เราได้ไปเรียนในคณะที่เหมาะกับเราจริงๆนะคะ แล้วก็ตรงกับความต้องการของเราจริงๆเนาะ หลังจากที่พาทุกๆคนนะคะ ทัวร์คร่าวๆนะคะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยแล้วนะ เราก็ขอย้ายมาในส่วนของคณะบ้างนะคะ คณะที่เราเรียนนะคะ ก็จะเป็นคณะออกแบบนะคะ ซึ่งในคณะเนี่ยก็จะมีสองสาขาหลักนะ ซึ่งก็คือ Creative Media Design และ Interior Design นะคะ อันนี้จะเป็นสาขาสำหรับ ระดับ Diploma เนาะโดยคอร์สที่เราเรียนนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สอง ปีครึ่งนั่นเองนะคะ ก็ขอเริ่มไปในส่วนของวันแรกนะคะ ในการ เปิดเรียนในระดับ Diploma เนาะสำหรับที่นี่นะคะ การเปิดเรียนวันแรกนะ ก็จะมีการให้นักเรียนนะคะ ไปเจอกันในหอประชุมก่อนเนาะของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งหอประชุมก็หน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้คือหน้าตาของหอประชุมนะ แต่ว่าโดยปกติแล้วนะคะ หอประชุมก็ไม่ได้มีการจัดโต๊ะแบบนี้ตลอดเวลานะคะ อย่างตอนที่เราไปวันแรกนะคะ ก็จะมีการเรียงเป็นเก้าอี้อย่างเดียวนะคะ เยอะมากๆ จะรองรับนักศึกษานะคะ ใน เอ่อ intake นั้นนะคะ ซึ่งการรวมตัวกันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นนักศึกษาจากทุกคณะเลยเนาะ เราก็จะได้เจอเพื่อนๆจากคณะอื่นๆนะคะ โดยที่อันนี้ก็เปรียบเทียบได้กับการรับน้องที่ไทยเนาะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยจะไม่ได้มีการเอ่อเล่นกิจกรรมนะคะ เป็นคณะคณะไปนะ แต่พวกเราทุกคนนะคะ ก็จะมารวมกันเลยทั้งมหาวิทยาลัยนะคะ พวกเรา นักศึกษาใหม่นะคะ ก็จะได้มารู้จักเพื่อนๆนะคะ ที่จะเรียนในคณะเดียวกัน รวมถึงเพื่อนๆในสาขาเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆจากต่างๆคณะด้วยนะ ตอนนั่งนะคะ เขาก็จะจัดให้นั่งเป็นคณะคณะเนาะ แต่ว่าก็ยังติดกับคณะอื่นๆอยู่ดีนะคะ แล้วก็มีการไถ่ถามเพื่อนๆนะว่ามาจากคณะอะไรกันนะคะ อย่างของเรานะคะ คณะของเราณตอนนั้น เอ่อ จะอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าคนได้นะคะ แต่ว่าสาขาของเรานะคะ ตอนนั้นมีนักเรียนประมาณ สาม คนเท่านั้นเองนะคะ เหมือนจะน้อยใช่ไหม เพราะว่ามหาลัยที่นี่นะคะ จะมีการเปิด intake นะคะ หรือว่าให้นักเรียนสามารถเข้ามาเรียนในคณะอยู่เรื่อยๆ เกือบตลอดทั้งปีเลยนะคะ ซึ่งของคณะเรานะ จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เทอมหนึ่ง หรือว่าปีหนึ่งของพวกเรานะคะ ก็จะเริ่มต้นไม่เท่ากันนะคะ บางคนอาจจะเริ่มช่วงมกรานะคะ บางคนอาจจะเริ่มช่วงมีนา หรือว่าบางคนอาจจะไปเริ่มปลายปีนะคะ อย่างเช่นตุลาอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับทางมหาวิทยาลัยนะคะ ว่าเปิดรับสมัครกี่รอบเมื่อไหร่ยังไงนะคะ ซึ่งในกิจกรรมรับน้องวันแรกนะคะ เราก็จะได้รับปฏิทินแบบนี้นะคะ รวมถึงตารางเรียนด้วยนะ ซึ่งหน้าตาประมาณนี้นะคะ เอ่อ ก็จะมีอาจารย์นะคะ เป็นคนไฮไลท์ให้นะคะ แล้วก็บอกเกี่ยวกับ เอ่อ วิชาต่างๆนะคะ ที่เราจะเรียนในเทอมนั้นๆด้วยนะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ ในทุกๆเทอมเราก็จะได้อะไรที่หน้าตาประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องไปดูอีกทีนะคะ ว่าเราถึงเวลาในการ เอ่อ เลือกวิชาไหนอะไรยังไงนะ แล้วก็ต้องมีการจัดวิชานะคะ ให้มันไม่ชนกันด้วยนะ อันนี้เราก็ต้องไปดูเอาเองด้วยเนาะ กลับมาในส่วนของรับน้องเนาะ การรับน้องนะคะ ก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นเกมเหมือนแบบให้ ice breaking นะคะ เป็นการละลายพฤติกรรมเนาะ ตรงนี้นะคะเราก็นอกจากที่จะ เอ่อ ได้รู้จักเพื่อนๆในคณะนะคะ แล้วก็เพื่อนๆต่างคณะแล้วนะ ยังทำให้เราเคยชินกับบรรยากาศของมหาวิทยาลัยมากขึ้นด้วยนะคะ และทางมหาวิทยาลัยก็จะมีการให้พักทานข้าวนะคะ ซึ่งตรงนี้มหาวิทยาลัยจะเป็น เอ่อ ผู้จัดการให้พวกเรานะคะ พวกเราก็มีหน้าที่กินอย่างเดียวนะคะ หลังจากทานอาหารเสร็จนะคะ ก็จะมีการพาทัวร์มหาวิทยาลัยเนาะ ว่า อ่า ชั้นนี้เป็นอะไรนะคะ อย่างเช่นเมื่อสักครู่นะคะ ที่เราพาทัวร์กันคร่าวๆนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ ชั้นแรกนะคะ ของมหาวิทยาลัยนะ ซึ่งมหาวิทยาลัยที่เราได้เลือกเรียนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก ชั้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราพาทัวร์คร่าวๆด้วยเลยแล้วกันเนาะ อันนี้นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ก็คือเป็นในส่วนของ รีสอร์ท นะคะ หรือว่าร้านอาหารนะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ที่ให้นักเรียนการโรงแรมนะคะ ฝึกฝนจริงนะคะ ปฏิบัติจริงนะ จะมีทั้งโซนร้านอาหารนะคะ แล้วก็โซนครัวด้วยนะ ตรงนี้นะคะก็จะมีการเปิดให้ อ่า จองโต๊ะนะคะ เพื่อที่จะไปรับประทานอาหารกันอย่างแบบจริงจังด้วยนะ ก็แล้วแต่นะคะว่า เอ่อ ณ ตอนนั้นนะคะจะมีเป็นเมนูอะไรเสิร์ฟนะคะ ซึ่งทางนักศึกษาของทางสาขาการโรงแรมนะคะ ก็จะมีการแจ้งให้กับ เอ่อ นักเรียนคนอื่นๆในมหาวิทยาลัยทราบนะคะ หากใครสนใจก็สามารถไปรับประทานได้นะคะ สำหรับสาขาการโรงแรมนะคะ นอกเหนือจากโซนที่เป็นร้านอาหารแล้วนะคะ ก็ยังมีให้ฝึกเป็น โซนของบาร์ด้วยนะคะ แต่ว่าบาร์นี้นะคะไม่ได้เปิด รับแขกนักศึกษาจากข้างนอกเพื่อไป test นะคะ ก็จะเป็นแค่การเรียนการสอนนะคะ ทั้งค็อกเทล ม็อกเทลต่างๆนะคะ การจัดการบาร์นะคะ อุปกรณ์ต่างๆด้วยนะ แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบจำลองนะคะ ที่เหมือนห้องในโรงแรมเลยเนาะ ซึ่งนักเรียนการโรงแรมนะคะ ก็จะมีการได้ฝึกการทำความสะอาด การปูเตียงต่างๆนะคะ รวมถึงการ management ในโรงแรมด้วยนะ อันนี้เราอาจจะไม่ได้ทราบ detail ลึกมากนะคะ แต่ว่าอันนี้จากที่น้องสาวเล่าให้ฟังนะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีโซนห้องน้ำด้วยนะคะ ซึ่งถือว่า มี Facility นะคะ หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะ ตัวมหาวิทยาลัย เค ดี ยู นะคะ ก็มีชื่อเสียงทางด้านการโรงแรมด้วยนะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาในส่วนอื่นกันบ้างนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น แลบต่างๆนะคะ หรือว่าห้องปฏิบัติการต่างๆของสาย วิศวะไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งคณะในมหาวิทยาลัยนะคะอ๋อแล้วมหาวิทยาลัยนะคะ ก็มีสาขาวิศวะคอมพิวเตอร์ ซึ่งสาขาย่อยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเกมด้วยนะคะ เป็นการสร้างเกมต่างๆด้วยนะ อันนี้ก็เป็นสาขาที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็จะมีห้องเอ่อที่มีคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ อุปกรณ์ให้สำหรับนักศึกษาได้ใช้ด้วยนะ และเนื่องจากว่าเราเนี่ยเรียนคณะออกแบบนะคะ เราก็จะมีการได้ใช้บางห้องนะคะ แชร์กับทางคณะวิศวะบ้างด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นห้องคอมอันนี้นะคะ อันเนี้ยเราก็จะได้ใช้เรียนเป็นบางรายวิชาเหมือนกันเนาะ อย่างเช่นแบบเป็นวิชาที่จำเป็นที่จะต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการปั้นโมเดลต่างๆนะคะ เราก็จะย้ายมาในห้องนี้นะคะ ส่วนสำหรับนักเรียนนะคะ อย่างเช่นสายธุรกิจนะคะ หรือว่าเป็นนิเทศนะคะ อาจจะไม่ได้ เข้ามาใช้ในส่วนของ แลบคอมพิวเตอร์ตรงนี้เนาะ แต่ว่าทางมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะมีอีกแลบหนึ่งนะคะ ซึ่งเรียกว่า Internet Lab นะคะ อันเนี้ย ก็ตามภาพเลยนะคะ ก็จะมีคอมพิวเตอร์คอยให้บริการนะคะ รวมถึงเครื่องปรินเตอร์แล้วก็ถ่ายเอกสารเนาะ เพื่อที่เอาไว้ให้นักศึกษานะคะ ได้ใช้ทำรายงานหรือว่าปริ้นรายงานต่างๆนะคะ โดยที่ เราเนี่ยจะมีบัตรนักศึกษาเนาะ แล้วก็สามารถเติมเงินเข้าไปนะคะ ซึ่งบัตรนักศึกษานี้สามารถ ใช้เพื่อที่จะ จ่ายค่าปริ้นต่างๆได้นะ แล้วก็สามารถใช้จ่ายค่าที่จอดรถของมหาวิทยาลัยได้ด้วยนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นห้อง iMac นะคะ พวกเราที่เป็นนักเรียนออกแบบนะคะ ก็จะได้ใช้ห้องนี้ด้วยนะ จะได้ใช้เป็นบางรายวิชานะคะ เป็นวิชาที่จำเป็นที่จะต้องใช้โปรแกรมนั้นๆ ก็จะมาใช้ห้องนี้นะคะ แต่ปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยขนาดนั้นนะ โดยส่วนตัวนะคะ พวกเราก็จะมีเป็นโน้ตบุ๊กของตัวเองนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ การบ้านต่างๆเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องทำที่บ้านนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาส่งเนาะ มาต่อกันที่โซนต่อไปเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้อง เลคเชอร์ นะคะ โดยปกตินะคะ ห้องแบบนี้นะ เราจะเอาไว้เรียนพวกวิชาภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าวิชาพวก Ethics and Moral นะคะ หรือว่าพวกเป็นแบบวิชาจริยธรรมอะไรแบบนี้นะคะ รายวิชาพวกนี้นะคะ จะมีการเรียนรวมกับคณะอื่นๆนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ทำให้เราได้เจอเพื่อนๆต่างคณะนะคะ รวมถึงได้มีโอกาสทำรายงานกลุ่มกันด้วยนะ มาในส่วนของนิเทศศาสตร์กันบ้างนะคะ หากเป็นนิเทศศาสตร์นะ ทางมหาวิทยาลัยก็จะมีห้องแบบนี้นะคะ เพื่อเอาไว้ทำการอัดหรือว่าจัดรายการวิทยุด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกสบายมากๆเลยนะ แล้วก็จะมีพวกแบบสตูดิโอนะคะ green screen ต่างๆนะ ให้นักศึกษาได้ใช้นะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ตัวมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ยังมีสาขา nursing นะคะ หรือว่าเป็นแนวพยาบาลนั่นเองนะคะ ก็จะมีเป็นจำลองวอร์ดผู้ป่วยมาด้วยนะ อันนี้ก็ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ อยู่ประมาณชั้นห้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชั้นห้าของมหาลัยนะคะ ก็จะค่อนข้างเงียบทีเดียวนะคะ อันเนี้ยเราก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไปบ่อยๆเท่าไหร่นะคะ มาในส่วนต่อไปนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราเอาไว้สอบนั่นเองนะคะ การสอบวิชาต่างๆนะคะ ที่เป็น paper เนาะ หรือว่าเป็นข้อสอบข้อเขียนนะคะ ก็จะมีการมาสอบตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งโต๊ะเนี่ยตั้งห่างกันแบบมากๆเลยนะคะ พื้นที่กว้างใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็เงียบสุดๆไปเลยนะคะ เพราะว่าชั้นนี้นะคะ อยู่ชั้นบนสุดของมหาวิทยาลัยเลยนะ มหาวิทยาลัยของเรานะคะ มีหกชั้นเท่านั้นเองนะคะ และนอกเหนือจากห้องเรียนต่างๆแล้วนะคะ ทางมหาวิทยาลัยนะ ก็ยังจะมีเป็นยิมนะคะ ให้กับนักศึกษาได้ออกกำลังกายกันนะ บอกเลยว่าห้องนี้เนี่ย เราแทบจะ ไม่ได้มาเลยนะคะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายในมหาวิทยาลัยนะคะ ปกติก็ปั่นงานหัวฟูแล้วก็ กลับบ้านนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่ทัวร์มหาลัยกันเสร็จแล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าเราเนี่ยไม่มีภาพเป็นในส่วนของคณะที่เราเรียนนะคะ เนื่องจากว่าอันนี้ค่ะภาพที่เราเอามาเนี่ยเป็นภาพเวอร์ชั่นล่าสุดนะคะของมหาวิทยาลัยนะ ซึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยได้มีการ สร้างสาขาเพิ่มนะคะ ณ ยุคสมัยที่เราเรียนเนี่ย ในปีนังนะคะ ยู โอ ดับเบิลยู เนี่ยจะอยู่แค่ตรงนี้ตึกนี้นะคะ ที่เราพาทัวร์ไปเมื่อสักครู่เนาะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะ สาขาปีนังก็คือจะมีอีกสาขาหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสาขาใหม่เลยนะ ทุกคนสามารถเออลอง search ดูได้นะคะ สาขานี้นะคะก็จะเป็นสาขาใหม่ ซึ่งคณะของเรานะคะ ได้ย้ายไปที่สาขานู้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราพยายามไปขุดภาพเก่าๆมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศแล้วก็อินไปกับประสบการณ์ที่เราเล่าให้ฟังต่อไปนี้นั่นเองนะคะ
ทุกคนเราขอตัดจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าตัววิดีโอนะคะ แล้วก็เนื้อหาในคลิปเนี่ยค่อนข้างยาวมากๆเลยนะ เราจึงตัดสินใจขอแบ่งเป็น part ๆนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้เนาะ ใครชอบก็ฝากติดตามในส่วนของ part ต่อๆไปด้วยนะคะ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามผ่านคอมเมนต์ได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแล้วก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย